นอนหลับฝันดีเด้อบัวตองเด้อ วันนี้เรา ได้มาส่ง คำหมื่นน้องบัวตองเข้านอนกันนะครับใน FC นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพังคำหมื่นนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ ก็เลย มาถ่ายบรรยากาศให้แม่ FC ได้รับชม ดูคำหมื่นยืนเฝ้าน้องนะครับ ผมบัวตองหลับไปแล้วนะครับ บัวตองหลับไปแล้ว เพราะว่าวันนี้ รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมียุงนะครับ ขนาดฝนตกแต่ว่าไม่ค่อยมียุงนะครับ บัวตองหลับแล้วนะครับ ดูครับดูใช้อิ่มมากนะครับ บัวตองหลับแล้วนะครับ ส่วนเจ๊อ้วนของเรายืนเฝ้านะครับ พอดีวันนี้คุณพ่อไปเอาฟางนะครับ ฟางที่เขาเกี่ยวข้าวมานะครับ มาให้สองสาวได้กิน ก็เลยได้อยากจะได้ถ่ายบรรยากาศแบบนี้ให้ FC ได้รับชม ครับ แต่ว่าคำหมื่นวันนี้ยังไม่นอนนะครับ อันนี้ตอนนี้ก็ประมาณ4 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ4 ทุ่มกว่าแล้วคำหมื่นยังไม่นอนนะครับ แต่น้องตองนี่หลับแล้วนะครับน้องตองหลับแล้ว กินอิ่มนะครับกินอิ่ม ครั้งแรกผมว่าผมจะออกไปเอาต้นสับปะรดให้นะครับ แต่พอดี ออกมาแล้วเห็นเขานอนนะครับ ก็เลย ไม่ได้เอาสับปะรดให้นะครับ ก็คงจะไป คงจะไม่ได้ให้นะครับ ผมให้เขาตื่นก่อนถึงจะให้นะครับ นอนน่ารักมากเลยนะครับผม ครับดูท่านอนของน้องบัวตองนะครับ สบายใจเลยมีพี่สาวยืนเฝ้านะครับ ส่วนเจ๊อ้วนก็ยืนหลับนะครับผม ยังไม่กล้าล้มตัวนอนลงนะครับ กินอิ่มนอนหลับนะครับผม ผมก็ไม่กล้าพูดเสียงดังนะครับกลัวน้องบัวตองจะได้ยินนะครับ ตอนนี้ฟ้าก็ร้องนะครับ แต่ผมก็ปิดสัญญาณทุกอย่างนะครับ ผมปิดสัญญาณทุกอย่างเลยนะครับผม ครับนอนหลับสบายเลยครับ ผมลมเย็นๆ นอนฟังเสียงฝนนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยสำหรับบัวตองนะครับ พวกเรายังไม่นอนเลยนะครับ แต่บัวตองหลับไปแล้ว ครั้งแรกว่าจะมาโยนต้นสับปะรดให้นะครับ จะมาเอาสับปะรดให้กินแต่พอดีว่า รู้สึกว่าจะอิ่มมากนะครับคุณพ่อไปเอาฟางข้าวมานะครับ ครับ นี่เป็นฟางข้าวที่เขาเกี่ยวข้าวใหม่นะครับ ฟางข้าวเหนียวนะครับ ให้กินอิ่มเลยนะครับ กินอิ่มแล้วก็นอนหลับปุ๋ยเลยนะครับผม บรรยากาศก็ได้ด้วย ลมเย็น สบายนะครับ แล้วก็เราเปิดไฟ ไล่ยุงให้ด้วยนะครับ ผม ก็ขอบคุณคุณแม่สวรรค์นะครับ ผมที่ติดไฟ ติดตั้งไฟทั้งโรงช้างเลยให้กับคำหมื่นนะครับ แล้วก็ขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่ FC นะครับ ผมที่ได้ร่วมกันสร้างบ้าน ให้กับคำหมื่นน้องบัวตองได้มีที่หลบแดดหลบฝนนะครับ เวลาฝนตกก็ได้นอนหลับสบายนะครับ ถ้าไม่มีบ้านหลังใหญ่ ไม่มีคุณพ่อคุณแม่ FC นะครับป่านนี้คำหมื่นจะมีบ้านอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลย นะครับ นี่ครับ น้องสาวได้มี บ้านหลังใหญ่นะครับ แล้วก็มีภาพบรรยากาศแบบนี้ให้แม่ FC ได้รับชมนะครับ พี่สาวคนใหญ่ยืนเฝ้าน้องสาวตัวเล็ก นอนนะครับ ผมเป็นภาพที่ หลายท่านอาจจะเห็นหลายๆเชือกหลายๆครอบครัวแต่ว่าครอบครัวเรานี้ไม่ค่อยเห็นนะครับ อันนี้คือครั้งแรกที่เราถ่ายคลิปให้ชมนะครับ ที่เห็นน้องๆนะครับ เห็นน้องบัวตองนอน แล้วก็ มีคำหมื่นยืนเฝ้านะครับคำหมื่นยังไม่กล้าทิ้งตัวนอนลงนะครับ ผม ยังไม่กล้าทิ้งตัวนอนลงเพราะว่าเรายังไม่ปิดไฟกันหมดนะครับ เรายังไม่ปิดไฟกันหมดคำหมื่นคงยังไม่กล้านอนนะครับ บัวตองนี่เป็นช้างวัยรุ่นนะครับเขาไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว นอนอย่างเดียวนะครับ เสียงอึ่งอ่างเสียงอะไรก็ร้องกันนะครับ ฟ้าก็แลบนะครับ ผมเลยไม่ได้ไลฟ์สดให้กับแม่ FC ได้รับชม แต่ผมถ่ายคลิป ผมปิดสัญญาณทุกอย่างนะครับ ผมปิดสัญญาณทุกอย่าง นะครับผม นอนหลับฝันดีเด้อบัวตองเด้อ วันนี้เรา ได้มาส่งคำหมื่นน้องบัวตองเข้านอนกันนะครับแม่ FC นะครับ อาจจะไม่ใช่ ไลฟ์สด แต่ก็เป็นคลิปนะครับ ผมให้กับแม่ FC ได้รับชม นะครับ แล้วผมจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ ท่านอนน่ารักมากเลย ไม่กระดุกกระดิกเลยนะครับ เพราะไม่มียุงด้วยนะครับ คำหมื่น เฝ้าน้องแล้วก็นอนเด้อ นอนหลับฝันดีเด้อคำหมื่นราตรีสวัสดิ์ ไว้เจอกันใหม่นะครับผม พรุ่งนี้คำหมื่นก็จะได้เดินทางไปทำงานนะครับผม คำหมื่นจะได้เดินทางไปทำงานได้ออนทัวร์นะครับ ส่วนน้องบัวตองก็จะอยู่บ้านเหมือนเคยนะครับผม ก็สู้ๆกันไปครับผมเราก็มีหน้าที่ สู้กันนะครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกท่านคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพังคำหมื่นเสมอมานะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ